ครับคือคนเก่งจะไม่พลาดในสิ่งที่ตัวเองเคยทำพลาด แต่คนที่ไม่เก่งคือคนที่ พลาดแล้วไม่เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองพลาดครับ ฟูจิครับอันนี้นะครับมีคนมาปรึกษานะครับชื่อคุณศิรินตานะครับ พลาดลงทุนไป2รอบแล้วภายใน5ปี ทำไงดีคะตอบคือจริงๆแล้วการลงทุนที่เสี่ยงน้อยหรือแทบไม่เสี่ยงเลยก็มีนะครับผมจะมาเล่าเรื่องวิธีการลงทุนแบบไม่เสี่ยงนะครับมีอยู่2ข้อหลักๆนะครับ1คือคุณจะต้องมีการวางแผนครับคนส่วนใหญ่ไม่วางแผนเพราะฉะนั้นจะบอกเลยครับว่าการทำธุรกิจหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องวางแผนดีๆเหมือนคุณจะฝึกมวยหรือจะขึ้นไปต่อยมวยบนเวทีเหมือนกันเลยครับคุณจะไปตีเทนนิสคุณจะไปตีกอล์ฟคุณจะไปอะไรก็แล้วแต่จะไปสอบเข้าจุฬาธรรมศาสตร์หรือที่ไหนก็แล้วแต่คุณต้องเตรียมตัวเสมอครับเหมือนกันนะครับ เวลาเราขึ้นเวทีครับคุณต้องฝึกมวยกี่ยกนะฮะจนเก่งเวลาเราแข่งจริงๆครับ ประมาณ 15% เท่านั้นเองเวลาเราไปฝึกวิ่งครับนักวิ่ง100 เมตรเพื่อนๆแชมป์100 เมตร ฝึกอยู่นอกสนามเป็นปีๆ ปีละหลายหมื่นชั่วโมงเพราะฉะนั้นเขาฝึกอย่างต่ำๆ 80% แล้วมาอยู่บนสนามแข่งจริงประมาณ 20% เวลาเราจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เหมือนกันเตรียม 80 แล้วก็สอบจริงประมาณ 20 แล้วจะไปเที่ยวญี่ปุ่นจะไปเที่ยวต่างประเทศเตรียมตัวหาข้อมูลซื้อตั๋ว อะไรก็แล้วแต่เตรียมตัว 80% แล้วไปเที่ยวจริง 20% เตรียมดูนู่นดูนี่ดูนั่นนั่นคือการเตรียมตัวยกตัวอย่างของผมก็ได้นะครับการทำธุรกิจมีตั้งหลายอย่างบ้านพักคนชราโรงเรียน ซื้อที่ดินขาย คุณลองคิดดูครับจะซื้อที่ดินขายผมไม่ได้ซื้อมั่วๆนะครับถ้าซื้อมั่วคุณซวยพลาดแน่นอนครับ ที่ดินนี้ซื้อไปนึกว่าถูกแต่ที่ไหนได้พอซื้อไปแพง แพงกว่าราคาตลาดซวยเลยไหมครับซื้อไปแล้วเป็นไงครับขายไม่ออกซวยไหมครับคุณก็ต้องเตรียมตัวดูว่าที่ดินเนี้ย รอบข้างมันขายเท่าไหร่ แล้วเป็นที่ดินที่ติดหนี้หรือเป็นที่ดินที่เป็นตาครุฑสีอะไรคุณต้องรู้ครับถ้าทำธุรกิจอสังหาคุณจะเข้าใจครับจะเปิดโรงเรียนก็เหมือนกันครับ คุณต้องดูก่อนว่าทำเลตรงนี้เหมาะไหม จะซื้อโต๊ะแบบไหน จะทำห้องประมาณเท่าไหร่หาอาจารย์ที่จะมาสอนแทนเราได้กี่คนค่าจ้างเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่ค่าภาษีเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่เกิดกรณีถ้าหาลูกค้าไม่ได้ เราจะมีเงินสำรองได้กี่เดือน ทั้งหมดนี้เพื่อนๆต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่เสมอครับถ้าไม่เตรียมพร้อมคุณพลาดอย่างแน่นอนบอกไว้เลยคุณไม่ได้ไม่เก่งแต่เราเตรียมพร้อมน้อยเกินไปแต่ถ้าเตรียมพร้อมเยอะเกินไปคุณก็จะไม่ลงมือสักทีคุณต้องกำลังดีครับบอกตัวเองว่าตัวเองจะตัดสินใจภายในกี่ปีแล้วตัวเองก็ทำตามจริงก่อนที่จะทำคุณต้องวางแผนเหมือนกับสร้างบ้านครับสร้างบ้านเป็นไงครับต้องวางแผนก่อนไปซื้อปูนเท่าไหร่ซื้อหน้าต่างเท่าไหร่ซื้อประตูเท่าไหร่แผนการสร้างบ้านกี่ชั้นจะมีหลังคาแบบไหน นะฮะแล้วก็ใช้ปูนอะไรใช้อิฐแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นอิฐแบบไหนซึ่งแข็งแรงกว่าและดีกว่า เห็นไหมครับเพื่อนๆจะต้องวางแผนทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณต้องวางแผนอยู่เสมอครับถามตัวเองครับว่าตอนนี้ตัวเอง วางแผนครบหรือเปล่าครับ แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับว่าวางแผนเยอะเกินไปจนไม่ลงมือทำสักทีกลุ่มนี้ก็น่ากลัวนะครับ วางแผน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  บอกตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อมบอกตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อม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 จนไม่มีการลงมือทำสักทีอันนี้ก็น่ากลัวไม่ลงมือทำเลยคุณไม่มีทางสำเร็จเลยนะครับ ผมยังบอกว่าถ้าคุณวางแผนบ้างแล้วนะฮะถึงเวลาต้องกล้าเสี่ยงบ้างถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยงคุณจะไม่มีโอกาสเลยเพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าประมาณ 80% ถึงค่อยลงมือครับ ต่อไปข้อที่2สำคัญมากครับทำกับคนสำเร็จผมพูดว่าไงครับทำกับคนสำเร็จ ถ้าคุณทำกับคนสำเร็จ คนสำเร็จ เขารู้ มีทั้งเงินมีทั้งเวลามีทั้ง know how แต่ที่สำคัญคือเขามี know how know how นี้สมมติผมทำบ้านพักคนชรานะฮะผมทำกับคนสำเร็จเขามีบ้านพักคนชราอยู่แล้ว15แห่งแต่เขายังไม่มี connection ที่จะทำที่โอซาก้าผมก็เลยชวนเขามาทำด้วยกัน แล้วแบ่งกำไรด้วยกันเขาเก่งทางด้านโยโกฮาม่าโตเกียวแต่โอซาก้าเขาไม่เก่งพอเขาร่วมกับผมทำให้ประสบความสำเร็จครับเพราะฉะนั้นคุณต้องร่วมทำกับคนสำเร็จถ้าคุณร่วมทำกับคนสำเร็จคุณจะไปได้ไกลถามว่าฉันไม่มีเงินฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีประสบการณ์ แล้วฉันจะทำกับคนสำเร็จได้ยังไง นี่คือ ยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาอยาก นั่นคือเราจะต้องให้ประโยชน์อะไรจากเขา ในที่นี้เขาไม่ถนัดในโอซาก้าแต่ผมจะให้ประโยชน์คือผมจะแบ่งเงินให้กับเขา เขายินดีไหมครับยินดีเพราะเขาไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เขาจะบอกโน้ตฮาวกับเราพอบอกโน้ตฮาวแล้วให้เขาถือหุ้นด้วย เขาก็จะยินดีทำกับเรานี่คือวิธีการเพราะฉะนั้นเวลาคุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นผู้ขอมีเยอะแยะมากมายครับมีคุณหมอนะครับมาทักกับผมฟูจิครับอาจารย์ฟูจิ คุณหมอทำงาน เจ้าของคลินิกเจ้าของโรงพยาบาลที่นี่นั่นอยากจะเปิดบ้านพักคนชราช่วยให้คุณฟูจิช่วยไปดูแลให้หน่อยได้ไหมครับให้ช่วยไปดูหน่อยครับผมไม่ไปครับเพราะอะไรผมจะได้ประโยชน์อะไรล่ะครับผมไม่ได้อะไรเลยครับเพราะนั้นผมไม่ไปครับ มีครับคุณฟูจิช่วยไปดูที่นี่ให้หน่อยครับไม่ไปครับคุณฟูจิมาที่นี่ให้หน่อยครับผมไม่ไปเพราะผมจะได้อะไรล่ะ ตัวเองอ่ะตอนนี้มีทำธุรกิจมีรายได้เยอะอยู่แล้วอ่ะผมสละเวลาเพื่อไปช่วยเขาเนี่ยมันไม่ทันครับผมเอาเงินไปบริจาคเนี่ยเร็วกว่าผมไปสอนคนสอนลูกศิษย์ตัวเองอาจจะเร็วกว่าครับหรือเอาเวลามา สร้างบ้านพักคนชราและช่วยคนชราจะดีกว่าไหมครับไปช่วยคุณหมอคนเดียวกับผมช่วยคน ที่เป็นคนชราหรือสร้างโรงเรียนให้คนมาเรียนเนี่ย อันไหนจะมีประโยชน์มากกว่ากันผมช่วยคนกลุ่มใหญ่จะดีกว่าครับแต่มีเศรษฐีอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าท่านจะให้ที่ดินผมนะฮะและจะให้ เงินลงทุนด้วยบางส่วนและคุณฟูจิต้องลงทุนด้วยทำไมคุณฟูจิต้องลงทุนด้วยก็เพราะว่าถ้าคุณฟูจิไม่ลงทุนเลยมันจะรู้สึกว่าไม่เหมือนของคุณเพราะฉะนั้นเรามาร่วมลงทุนกันแต่จะมีที่ดินให้และเป็นที่ดินทองด้วย อย่างเงี้ยผมทำ เพราะฟูจิจะสร้างบ้านพักคนชราในประเทศไทยต้องลงทุนซื้อที่ดินเป็นหลายร้อยล้านเสียเงินเยอะเสียเวลาเยอะผมร่วมทำกับคนสำเร็จจะดีกว่าไหมครับ นั่นคือเราจะต้องสร้างความเชื่อถ้ามีโอกาสผมจะมาเล่าเรื่องวิธีสร้างความเชื่อถือให้กับเพื่อนๆเพราะการสร้างความเชื่อถือคุณไม่มีเงินสักแดงใครก็อยากจะร่วมกับผมเพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกันถ้ามีความเชื่อถือคุณไม่มีเงินสักแดงใครก็อยากจะลงทุนให้กับคุณใครก็อยากจะเอาเงินมาให้คุณเพราะเขารู้ว่าคุณสามารถสร้างเงินได้ครับ มีแถมถ้าคุณพลาด คนหลายคนพลาดแล้วพลาดอีกกับคนที่พลาดแล้วไม่พลาดอีกจะต่างตรงไหนแม่คนที่พลาดแล้วจะไม่พลาดอีกก็คือการเรียนรู้สิ่งที่เคยพลาดมาก่อน ฉันเคยพลาดตรงไหนทำอย่างไรที่ฉันจะไม่พลาดอีกตรงนี้ครับคือคนเก่ง จะไม่พลาดในสิ่งที่ตัวเองเคยทำพลาดแต่คนที่ไม่เก่งคือคนที่ พลาดแล้วไม่เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองพลาดครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @Fuji FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ